วันนี้ก็มีผู้เสียหายเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมก็ หลายสิบคนนะฮะหลายสิบคน มาติดต่อ ร้องทุกข์กับผมเพิ่มเติมนะครับ เมื่อวานก็ไปทำคำให้การพนักงานตำรวจนะครับ เพราะว่า บางคนบอก ทำมานานแล้วเกือบ10 ปีนะครับ กับครูหลาย ๆ ท่านนะครับไม่ใช่ท่านเดียวนะฮะหลาย ๆ ท่าน แล้วครูคนนี้ที่เริ่มต้นประถมเลิก ทำคนเดียวนะครับทำคนแรกก่อน แล้วก็ตอนหลังก็มีหลาย ๆ คนทำหลาย ๆ คนก็โดนออกมั่งอะไรมั่งแต่โดนออกไงก็ต้อง เรียกมานะครับ เพราะว่าต้องดำเนินคดีต่อ เพราะ เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเด็กทุกวันนี้หวาดผวา กลัวความมืดนะครับ แล้วกลัวถูกข่มขู่โดนอะไรมาต่างๆ แล้วปัจจุบันนี้ผู้ปกครองก็ยังโดนข่มขู่อยู่กับโรงเรียนแห่งนี้นะครับ แล้วก็ดูแล้ว ขู่ว่าเส้นใหญ่ ว่าสน.เขารู้จักระดับผู้กำกับนะระดับผู้การนะครับ แล้วก็ดูว่าผมมองว่า ไม่รับเป็นธรรมนะครับ ลูกเขาผู้ปกครองเขาหลายคน มาให้ข้อมูล พร้อมที่เป็นพยานในศาลแต่ไม่กล้าออกมาทางสื่อโซเชียลหรือ ไม่กล้า ออกมา ตามต่างๆนะครับ ก็ ตรงนี้ครับ เราเลย มานะครับ วันนี้ถึงบอกว่าวันนี้เรามา ร้อง พี่ตำรวจนะครับ เพิ่มเติมผู้เสียหายเพิ่มเติมหลายสิบท่านนะครับ แล้วก็หลายท่านก็โดนกักขังไป โหดร้ายนะโหดร้ายทารุณกับเด็กเด็ก4 ขวบนะฮะ ผู้ปกครองเดี๋ยวถามผู้ปกครองดูกี่ขวบบ้างแต่อย่างน้อยมี4 ขวบมา แล้วก็มี มาต่างๆนะครับ แล้วก็โดยที่ ไม่รับความเป็นธรรม ร้องเรียนเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เด็กทุกวันนี้ก็ ขวัญผวานะครับกลัวความมืด กลัวเหมือนเราฮะถ้าเรามีลูกมีหลานหรือตัวเราเองถูกขังอยู่ที่มืด แล้วก็ถูกตีถูกโขกสับโดยที่ต่างๆนานา เด็กคือผ้าขาวนะครับไม่ต้องควรนะฮะแล้วร้องเพิ่มเติม เยอะพอสมควรมากนะครับ ตอนนี้ก็ติดต่อมาทางเพจผม แล้วก็ติดต่อมาทาง ผู้ปกครองแล้วดูแล้วหลายคนก็พร้อมที่พยานในศาลแต่ไม่กล้าออกมาประจันหน้านะครับของเราก็จะเบอร์หน้าผู้เสียหายนะครับแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนต่างเบอร์หน้าผู้เสียหายด้วยนะครับแล้วก็ ต่างๆก็ถึงบอกว่าต้องร้องพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะแล้วร้องพี่ตำรวจเขาบอกว่าเส้นดีนะครับแล้วก็เด็กทุกวันนี้ก็กลัว หวาดผวานะครับตอนนี้มีร้องเพิ่มเติมเยอะนะหลายสิบคนเป็นเวลาเกือบ10 ปี ที่โรงพยาบาลแห่งนี้นะครับเดี๋ยวก็จะไปร้องกระทรวงต่อ ร้องกระทรวงต่อนะครับเพื่อร้องกระทรวงต่อเพื่อ เราจะหยุดอย่างนี้ไม่ได้นะครับหยุดอย่างนี้ไม่ได้แล้วก็ผมก็ไม่มีข้อแม้ใดๆไม่ได้เอาตังค์ไม่มีการตบทรัพย์ไม่มีการเรียกเงิน300,000หรืออะไรไม่มีนะครับไม่มีออกข่าวออกอะไรก็พี่ๆสื่อมวลชนก็ไม่มีนะครับไม่มีอะไรต่างๆก็ถือว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันแต่ในความเห็นผมมองว่าในความเจ็บปวดที่สุดนะครับ ที่ผู้ปกครองได้เห็นลูก ถูกกักขังในที่มืดนะครับแล้วก็ถูกกักขังเป็นเวลาหลายๆวันติดต่อกันไปโดยที่สั่งกำชับห้ามบอกใคร เป็นตาบาปของเด็กนะครับ ลูกหลานนะฮะเราต้องออกมานะฮะถึงลูกท่านจะโตแล้วเป็นเวลาหลายปีแล้วท่านก็ต้องออกมาเพื่ออะไรไหมครับ เพื่อให้เป็นตัวอย่างเยี่ยงอย่างของ โรงเรียนต่างๆนะครับเพื่อว่าเด็กจะไม่ถูกรังแกนะครับผมเลยให้ทุกคนออกมานะครับเป็นพลังนะฮะแล้วก็จัดการเพื่อให้เป็นตัวอย่างนะครับ ที่ไม่ดีและทำให้ดีขึ้นนะครับแล้วเด็กทุกวันนี้กลัวหวาดผวานะครับเดี๋ยวขอคุยกับผู้ปกครองก่อนนะครับ เดี๋ยวครับท่านก่อนครับอันนี้เนี่ย เรือนี่ก่อน ได้ครับ ครับ ได้นะ
ให้เล่าใหม่เลยเหรอคะให้เล่าใหม่
ได้ เล่า เด็กโดนกระทำมากกี่ขวบนะฮะแล้วรู้ได้ไงประมาณนั้นครับ เรามีผู้ปกครองหลายคนเลยประมาณนี้ครับ
ของลูกแม่นะคะลูกชายตอนนี้จะ5 ขวบแล้วค่ะ ก็คือตอนที่เขาโดนอ่ะเป็นช่วงปีที่แล้วอะค่ะเขาจะมีอาการที่ไม่อยากไปโรงเรียนแล้วก็มีอาการละเมออะค่ะแล้วก็กลัวการเข้าห้องน้ำคนเดียวซึ่งปกติลูกชายไม่เคยกลัวเลยใช่แล้วทีนี้เหมือนกับว่าคุณพ่อเขาถามว่า เออไปโดนอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบทำไมถึงไม่อยากไปโรงเรียนเขาก็แบบยอมบอกคุณพ่อว่าโดนตีแต่เขาไม่ได้บอกว่าถูกกักขังนะคะแต่ แล้วทีนี้เขาก็ทำให้ดูว่าโดนตียังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้แม่ก็เลยไปสอบถามทางคุณครูคุณครูก็บอกว่า ไม่มีเหตุการณ์นี้นะคะคุณครูแบบไม่ได้ไม่มีใครทำไม่มีใครตีน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ว่า แม่ก็เลยให้น้องกลับไปเรียนใหม่อะค่ะแล้วทีนี้เหมือนกับน้องก็กลับมาแม่ถามอะไรน้องเขาก็ไม่บอกน้องเขาก็บอกประมาณว่าบอกไม่ได้บอกไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะเหมือนกับโดนคุณครูบังคับมาว่าแบบไม่ให้บอกพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ หลังจากนั้นแม่ก็เริ่มรู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคแล้วก็มีวันที่ไปรับลูกชายอะวันสุดท้ายที่ไม่ให้ไปก็คือวันที่เราอะเข้าไปทางในโรงเรียนนะคะ แล้วเราอะเจอว่าสภาพห้องเรียนอะ มันปิดมืดแล้วก็ปิดแอร์ปิดอะไรของเด็กคือตอนนั้นประมาณบ่าย 2เองอะค่ะแล้วก็มีเด็กที่ร้องไห้อยู่หลังห้องอะไม่รู้ว่าโดนอะไรแต่คือแม่กับพ่อกำลังจะแบบเข้าไปดูเขาก็รีบมากั้นให้ออกไปเลยอะค่ะใช่ ทุกวันนี้ลูกชายก็ ดีขึ้นแล้วเพราะว่าเอาออกตั้งแต่เดือนธันวาแล้วค่ะใช่ แต่ว่าก็อยากให้คนที่ทำผิดอะค่ะได้รับโทษเพราะว่าการที่มาทำกับเด็ก4 ขวบ5 ขวบอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่มันไม่สมควรอย่างยิ่งแล้วยิ่งเป็นครูด้วยอะค่ะ ไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยค่ะใช่
แล้วเจ้าของโรงเรียนก็ปกปิด ปกป้องครูคนนี้นะครับแล้วมีครูหลายๆคนที่กระทำนะครับหลายคนที่ทำเอาเยี่ยงอย่าง แล้วรังแกเด็กโดยที่ไม่สมควรรังแกนะครับแล้วเอาเด็กไปกักขังไปบังคับแทบ ทุกคนนะครับแทบทุกคนแต่พยายามจะให้ออกมานะออกมาเพื่อให้โรงเรียนแห่งนี้เดี๋ยวผมร้องกระทรวงต่อเพื่อโรงเรียนนี้ต้องปรับปรุงเจ้าของโรงเรียนถ้าปรับปรุงไม่ได้ก็ปิดโรงเรียนไปเถอะนะครับออกไปเถอะนะครับอย่าอยู่เลยครับรังแกเด็กอย่าอยู่เลยนะครับอ่ะเชิญครับเชิญ
ส่วนของแม่ค่ะ เมื่อเย็นวันที่3นะคะ
3 เดือนไหนฮะ
คือ เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
ครับ
ล่าสุดเลยคือลูกอ่ะ กลับมาจากโรงเรียนคือปกติเราก็จะถามกันอยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างวันนี้โรงเรียนเป็นยังไงเพื่อนเป็นยังไงคุณครูเป็นยังไง เขาด้วยความเป็นเด็กอ่ะมันเจ็บปวดตรงที่คือเราไม่เคยทำร้ายร่างกายลูกเราเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคำว่าหยิกอ่ะ คืออะไรนะคะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการขังเนี่ยคืออะไรลูกบอกแค่ว่าถูกตีที่หลังนะคะแล้วก็ คุณครูเอาหนูไปไว้ในห้องน้ำ แล้วก็ล็อกประตูไม่ให้หนูออกมา แล้วเราที่เป็นแม่คือเราไม่สามารถที่จะแบบ สอบถามข้อมูลกับใครได้เพราะว่า เราแทบจะแบบติดต่อกันทางไลน์กลุ่มกับโรงเรียนก็คือยากมากนะคะไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันไม่ยอมให้สร้างไลน์กลุ่ม แล้วทีเนี้ย คือ เราไม่รู้จะทำยังไงแล้วลูกเราขึ้นรถตู้โรงเรียนเนาะเราก็เลยถามเข้าไปในไลน์กลุ่มรถตู้อะค่ะโดยที่เรายังไม่ได้เอ่ยชื่อว่าใครเป็นคนทำเราถามแค่ว่า ลูกเราเล่าให้ฟังว่าถูกครูท่านหนึ่งนะคะ ตีแล้วก็เอาเขาไปไว้ในห้องน้ำ แต่ก็มีครูท่านหนึ่งในนั้นนะคะตอบสวนมาได้ทันทีเลยว่าไม่มีเหตุการณ์แบบนี้แน่นอนแต่ เราสังเกตก็คือเขาไม่มีการถามข้อเท็จจริงเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ต่อมา เช้าวันที่4นะคะทันทีก็คือพ่อกับแม่ค่ะก็ไปที่โรงเรียนเพื่อขอดูกล้องวงจรปิดจริงๆขอตั้งแต่ในไลน์กลุ่มเลยนะคะว่ามีกล้องไหมอะไรไหม เขาก็ บอกว่ามีแต่มันเสียนะคะ เราก็เลยบอกว่าซ่อมให้ฟรีไหม ครูที่นั่งอยู่ตรงนั้น4ท่านทุกคนไม่มีใครพูดอะไรนะคะแล้วก็ปฏิเสธทุกอย่าง ต่อหน้าเด็ก ที่เราไม่รู้หรอกว่า เหตุการณ์ตรงนั้นมันเป็นยังไงแต่ถ้าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงแล้วคุณเป็นครูที่จะต้องสอนเด็กแล้วสิ่งที่เด็กต้องนั่งฟังอยู่ตรงนั้นคือ ทุกคนทำร้ายเขาหรือว่ามีใครคนใดคนหนึ่งทำร้ายเขาแต่ทุกคนโกหกต่อหน้าเด็กให้เด็กเห็น ว่าเขาสามารถทำผิดแล้ว โกหกเพื่อที่ให้ตัวเองพ้นจากความผิดก็ได้ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่แม่รับไม่ได้แล้วก็มองว่าบุคลากรที่เป็นอย่างเงี้ยค่ะจะสอนลูกเราได้ยังไง แล้วก็ยังรู้สึกว่าพยายามที่จะให้ลูกไปเรียนต่อเพื่ออารุมอร่วยแล้วก็ดูว่ามันจะยังไงต่อนะคะแล้วก็ขอความเมตตาจากเขาแหละค่ะเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้ ทีนี้มันกลายเป็นว่าก็มีผู้ปกครองหลายๆท่านนะคะทักมาหาหลังไมค์ว่าลูกเขาก็เคยเล่าเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็ไปถามลูกเขาว่า ในวันนั้นน่ะเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไหมซึ่งลูกของหลายๆท่านนะคะก็บอกว่าลูกของเราอะค่ะถูกขังจริงๆแล้วทีนี้เราก็เลยถามว่าเคยถูกทำร้ายอะไรอีกไหม เพราะว่า ตอนแรกอะถามว่าโดนหยิกมาบ้างหรือเปล่าเขาไม่รู้จักว่าคำว่าหยิกคืออะไรเราก็เลยถามใหม่ว่า เคยมีการแบบถูกทำแบบไหนแล้วทำให้เจ็บอะมีไหมเขาก็เลยทำท่าหยิกอะค่ะให้เราดู
ทำไงฮะ
ก็คือลูกบอกว่าคุณครูชอบจับตรงนี้แล้วบีบแรงๆกับจับตรงหลังมือแล้วบีบแรงๆ ซึ่งมันคือการหยิกแต่เด็กอะเขาไม่รู้จักคำว่าหยิกคืออะไร เราก็เลยรู้สึกว่า โรงเรียนปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะแล้วครั้งแรกไม่มีแม้แต่คำขอโทษให้กับเรา เงียบไปเลยนะคะกว่าจะรู้ตัวอีกทีทักมาอีกทีเรื่องเกิดวันที่3กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะโรงเรียนทักมาวันที่18กุมภาพันธ์ซึ่ง เราก็ไม่กล้าให้ลูกไปโรงเรียนมันทำให้ลูกเราอะเสียโอกาสในการเรียนแล้วก็เสียสุขภาพจิตมากๆนะคะเรื่องที่พูดขึ้นทั้งหมดตรงนี้คือน้องสามารถเล่าได้ทุกอย่างพูดได้ทุกอย่างนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับความจริงใจที่จะแก้ปัญหาจากทางโรงเรียนเลยอะค่ะ
ผมมองว่าโรงเรียนแห่งนี้ผมว่าเจ้าของโรงเรียน สมควรปิดโรงเรียนเถอะ ถ้าคุณไม่พร้อมนะครับ เด็กคนนี้ถ้าเป็นลูกหลานคุณน่ะ คุณจะมีความรู้สึกอย่างไรถ้าคุณโดนกระทำอย่างนี้ ลูกหลานคุณทำอย่างนี้แล้วคุณทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับและอย่างคุณไม่ตั้งคณะทำงานขึ้นมานะครับ ผู้ใหญ่เมืองนี้บ้านนี้มันแปลกนะครับทำไมไม่ตั้งคณะทำงานขึ้นมามาตรวจสอบ โรงเรียนแห่งนี้บอกเส้นใหญ่นะครับรู้จักคนนู้นรู้จักคนนี้รู้จักผู้กำกับรู้จักผู้การรู้จักใหญ่โตเลยนะครับผมบอกเลยผมไม่กลัวนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีหลักฐานเมื่อไหร่ออกนะครับออกราชการแน่ถ้าใครมาช่วยเขานะครับแล้วติดคุกด้วยนะครับเพราะปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ157นะครับจัดให้หลายดอกครับและอีกอย่างหนึ่งโรงเรียนแห่งนี้เดี๋ยวผมร้องกระทรวงต่อ ปิดไปฮะถ้าท่านไม่พร้อมลูกอายุกี่ขวบนะฮะ
ลูก5 ขวบค่ะ
5 ขวบนะฮะเด็ก 4-5 ขวบคุณทำได้ไง ชีวิตพวกคุณโดนกระทำคุณปฏิเสธทันทีทำไมคุณไม่ตั้งคณะทำงานขึ้นมาตรวจสอบครูใครใครผิดคุณต้องดำเนินคดีเขาคุณอย่าปกปิดเขาแค่ให้ออกคนเดียวไม่พอแล้วปัจจุบันนี้ก็ยังมีครูคนนั้นอยู่ ผมไม่รู้ว่าครูแห่งนี้ขอโทษนะด้วยความเคารพไม่แน่ใจเป็นแม่บุญธรรมคุณหรือเปล่า แม่บุญธรรมเจ้าของโรงเรียนหรือเปล่าหรือเป็นลูกบุญธรรมหรือมีเส้นสายความสัมพันธ์อะไรกันผมไม่รู้หรอกชิงฉับทัวร์หรือเปล่าหรือมีอะไรนอกเหนือจากนี้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับว่าสิ่งที่กระทำ นะฮะย่ำยีต่างๆมันมองผมมองว่าดูจากพฤติกรรม โรงเรียน ตั้งแต่อดีตมาเกือบ10 ปี คุณก็ได้รับการ ร้องเรียนตลอดเวลานะครับแล้วคุณก็ถูก ดำเนินคดีโดนร้องจากผู้ปกครองหลายครั้งหลายคราแต่คุณไม่คิดจะปรับปรุงเหรอเจ้าของเรียนไม่รู้สึกเลยเหรอ ชาชิน กับการกระทำของครูพวกคุณเหรอและครูพวกคุณที่อยู่อ่ะลอยหน้าลอยตาแล้วบอกว่า อ๋อเขาไม่ได้ทำหรอกไม่ได้ทำหรอกไม่ได้ทำหรอกเด็กโกหกเหรอ เด็กไม่โกหกแล้วครับท่านอายไหมว่าท่านโกหกต่อหน้าเด็กอ่ะ ท่านมีจรรยาบรรณครูอยู่หรือเปล่าผมก็เป็นครูบาอาจารย์ผมมีบัตรครูผมมีจรรยาบรรณผมเรียนจรรยาบรรณและทุกอย่างมันมีจิตใต้สำนึกคุณการที่สอนครูสอนเด็กสอนนักเรียน ผมก็สอนมหาลัยแต่คุณต้องมีจิตวิญญาณเป็นครูแต่ถ้าคุณทำอย่างนี้คุณไม่ใช่ครูหรอกครับ คุณซาตานนะครับแล้วคุณสมควรออกจากการเป็นครูซะ แล้วต้องถูกดำเนินคดีด้วยนะครับใครช่วยเหลือเขาเจ้าของเรียนด้วยต้องนำคณะมาแล้วถ้าไม่พร้อมจริง ปิดโรงเรียนไปซะ ปิดไปเลยนะครับแล้วผมจะร้องกระทรวงให้ช่วยปิดโรงเรียนคุณ ไม่ว่าโรงเรียนคุณใหญ่โตแค่ไหนเส้นใหญ่แค่ไหนผมไม่รู้หรอก แต่ผมรู้ว่าทางคุณทำผิด แล้วคุณทำกับเด็กเด็กเป็นผ้าขาว4 ขวบ เด็กบางคนเกือบ10 ปีนะ10 ปี15นะยังโดนกระทำอยู่หลายคนโดนเกือบ10 ปีและร้องทุกคน แต่คุณก็ลอยหน้าลอยตาเจ้าของเรียนตั้งแต่ครูมาบอกว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับไม่ได้ทำผิด ขอโทษนะฮะยางมะตอยยังหนากว่าคุณเลยนะครับอย่าด้านอย่าด้านนะครับอย่าไก่กาปลากระป๋องนะครับอย่าเป็นผู้ใหญ่แบบ หมายเรียนตกใต้ถุนอย่าทำให้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาแล้วตรวจสอบข้อเท็จจริงเดี๋ยวผมจะให้กระทรวงตรวจสอบคุณแล้วผมมีพยานเป็น10 พร้อมที่เป็นพยานในศาลพร้อมที่พยานในกระทรวงแล้วมีหลักฐานการหยิกการทำร้ายของคุณมีแชทมีอะไรมาคุณเลิกไปข่มขู่ผู้ปกครองคุณเลิกไปห้ามให้ข่าวคุณแก้ปัญหาที่ตัวคุณดีกว่าที่โรงเรียนของคุณแก้ปัญหาที่ครูของคุณแล้วปรับและดำเนินคดีกับคนที่ทำผิดเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับก็อยากจะให้ดำเนินคดีให้
ตอนนั้นเกรียงศักดิ์เห็น อดีตครูเคยมา ให้เป็นพยานของเราอ่ะอดีตครูที่เคย
ครับ
สอนอยู่
มีนะ
เขาบอกเล่ายังไงบ้างครับอดีตครูที่โรงเรียนนี้
อดีตครูเขาเล่าว่าไงนะเดี๋ยวนะ
เขาก็เล่าว่าเหตุการณ์เนี้ยเป็นเรื่องปกติของโรงเรียนเนี้ยค่ะมีการกระทำแบบนี้เกิดขึ้นอยู่หลายปีอะค่ะใช่ตั้งแต่ที่เขามาสอนจำไม่ได้ว่าประมาณกี่ปีแต่ว่าเขาบอกว่าตั้งแต่เขามาสอนก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วซึ่งแบบถ้าใครครูท่านไหนที่แบบว่าเห็นต่างหรือแบบไม่ได้ทำแบบเขาอะเขาก็จะมองว่า แบบเข้ากับเพื่อนร่วมงานไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เขาก็ไม่ประเมินครูคนนี้ไม่ให้ผ่านให้พ้นเส้นทางออกจากโรงเรียนไปเหมือนกับไล่ออกครับแต่ไม่ไล่ออกแต่ก็บอกว่าประเมินไม่ผ่านเพราะเขาไม่ให้ไปประเมินไม่ให้ทำอะไรเลยเพื่อบีบให้ออก
เหมือนโดนบังคับออก
เป็นครูที่ยังไม่ได้บรรจุของเขาใช่ไหม
เพราะว่า อย่างครับเขาไม่บรรจุหรอกครับเพราะว่าคนคนนี้เขาไม่ทำตามอย่างครูคนแรกทำครูคนอื่นก็ทำตาม เขาทำเป็นอาจินทำเป็นสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายครับผมว่าในความที่ไม่ดีอย่างเงี้ยผมใช้ว่าความเลวดีกว่าเลวกว่าเด็กๆผมว่ามันเป็นตั้งแต่เจ้าของโรงเรียนเลยถ้าผมเดานะเพราะเจ้าของโรงเรียนเนี่ยมันทำตัวอย่างนี้ มันถึงครูมันถึงเป็นอย่างนี้แล้วพอครูทำมันก็ไม่ทำต่อ มันก็ไม่ดำเนินการต่อครู คนไหนที่นั่นนำมันเอาออกแต่ครูคนนี้คนที่เริ่มต้นปฐมบทคนที่สอนต่างๆเอาเด็กไปขังต่างๆเริ่มต้นเมื่อเกือบ10 ปีมันยังเอาไว้เลยผมไม่แน่ใจว่าครูคนนี้มีทำรองอะไรเดี๋ยวผมจะสืบต่อว่าครูคนนี้มันมีอะไรกับเจ้าของโรงเรียนหรือเปล่าเดี๋ยวผมเช็คเดี๋ยวเช็คบิลแล้วผมจะเอาให้แสบเลยแล้วเอาของจริงมาด้วย
ถามทางผู้ปกครองตอนนี้ เรารวมกลุ่มรวมตัว พ่อแม่ที่มีลูกถูกกระทำอย่างเงี้ยจำนวนกี่รายแล้วที่บอกตั้งกลุ่มมันกลุ่มราย จำนวนกี่คนตอนนี้เท่าที่รวมตัว
ในกลุ่มไลน์อะเกือบ20คนค่ะ
20 ราย20 คนได้
ใช่แต่ว่ายังไม่รวมกับผู้ปกครองที่ทักมา
ซึ่งเป็น เด็กอนุบาลทั้งนั้นเลย
เพราะว่ามันเป็นโรงเรียนอนุบาลก็เลยมีแต่เด็กอนุบาลค่ะ
อนุบาล
อนุบาลถึงชั้นไหนนะ
อะไรนะคะ
อนุบาลถึงชั้นไหน
อนุบาล3ค่ะ
อนุบาล3
ใช่ค่ะมันมีเนอร์เซอรี่ถึงอนุบาล3ค่ะ
โอ้1 2 3 อ่ะ นี่รี่ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ที่โดนที่เด็กที่โดนกระทำก็คืออนุบาล2อนุบาล3เนี่ยใช่ไหม
อนุบาล1 อนุบาล 2
1 2 3โดนหมดเลย
ใช่ค่ะ
เพราะเล็กกว่านั้นเขาน่าจะพูดไม่ได้
เป็นครูคนเดียวกันหรือว่าครูหลายๆคน
อะไรนะคะ
ครู โรงเรียนเนี่ย
หลายคนครับ
คนที่กระทำกับเด็กเนี่ย มีจำนวนกี่คนเฉพาะคนเดียวหรือเปล่า
ไม่ใช่คนเดียวกันค่ะ
ครูหลายคนครับ
หลายคน
เดิมทีมันจะมีครูคนหนึ่งต้นแบบที่เป็นฮีโร่ของโรงเรียนแห่งนี้แล้วมันก็ทำไอ้ครูคนอื่นก็ทำตามไอ้ครูคนไหนไม่ทำตามเมื่อไหร่ก็โดนออก มันก็ต้องการให้ทำแบบนี้ผมว่ามันโรคจิตตั้งแต่เจ้าของโรงเรียนแล้ว
ไม่ใช่ครูไหวใจร้ายนะ
ผมมองนะ ยิ่งกว่าอีกครับเพราะว่าโดนทำกระทำเนี้ยแล้วมันก็ทำเป็นอาชิน ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ข้างตัวเลยเอาเป็นเลขานะแล้วโกหกว่าไม่ได้สอนแล้วนู่นนี่นั่นแต่ก็ยังอยู่ไม่ดำเนินคดีนะครับแล้วก็ยังเอาไว้บนหิ้งนะครับยังบูชาอยู่
ทางผู้ปกครองเนี่ยได้เข้าไปสอบถามทางโรงเรียนคำตอบคือ
สอบถามตั้งแต่แรกแล้วค่ะเขาบอกว่าคุณครูไม่มีใครทำนะคะคือโรงเรียนเขาบอกว่าเขามีกฎว่าถ้าคุณครูที่ตีเด็กอ่ะจะโดนไล่ออกใช่แม่ก็เลยวางใจให้เขาไปอีกรอบ แล้วเขาก็ไม่ให้
แต่อีกรอบโดนนะ
ไม่โดนค่ะแต่เหมือนโดนขู่ว่าห้ามมาบอกพ่อแม่ว่าโดนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือผมมองว่า
คือทางโรงเรียนเนี่ยปฏิเสธใช่ไหม
ปฏิเสธแล้วก็ไม่ให้เช็คกล้องวงจรปิดค่ะ
อ้างว่าวงจรปิดเสีย
ใช่แต่ของแม่เขาอ้างว่าผ่านมาหลายวันแล้วเปิดไม่ได้
ส่วนเด็กเนี่ยมีร่องรอยที่ถูกกระทำ
ของแม่ไม่มีค่ะแต่จะมีเป็นเอฟเฟกต์ทางแบบอาการมากกว่าค่ะ
ออกทาง
ทาง
ความรู้สึกของเด็ก
ใช่ความรู้สึกมากกว่าค่ะ
ที่เราจับความรู้สึกของเด็กได้ ว่าทำไมถึงไม่อยากไปโรงเรียน
ค่ะใช่
เรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ของผู้ปกครองของเด็กนะฮะผมบอกว่าถ้าโดนโรงเรียนไหนเลยมาออกมาครับผมยินดีที่จะช่วยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไม่มีเงินนะฮะไม่ต้องจ่ายเลยแต่ผมอยากจะให้ดำเนินคดีต่อด้วยถึงที่สุดกับครูกับผู้ช่วยครูและเจ้าของโรงเรียน
ตกลงทนายจะแจ้งความดำเนินคดีเลยใช่ไหมเพราะ
ดำเนินคดีเลยฮะ
ผู้ปกครองหลายคนเนี่ยแจ้งความไปแล้ว
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าทางโรงเรียนเนี่ยขอเจรจาขอพูดคุยกับผู้ปกครอง
ไม่ผมว่ามันต้องมีมาตรการมากกว่านี้โดยที่คุณต้องตั้งคณะทำงานขึ้นมาแล้วก็ดำเนินคดีกับครูพวกนี้แล้วก็จัดการให้คนเป็นระบบผมสงสารเด็กคนใหม่ที่ไปเรียนเพราะไอ้ครูคนนี้ยังอยู่ไอ้ครูต้นเรื่องก็ยังอยู่ปัจจุบันนี้ยังอยู่ผมไม่รู้ว่าครูคนนี้มีทำไม่ลองอะไรเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนผมหาข้อมูลก่อน
ไง เขามีระดับไหมเป็นครูระดับ
น่าจะอยู่นานแล้วนะอยู่ประมาณ10
อยู่นานแล้วค่ะ
ปีได้ไหม
ได้
10 ปี
ชายหญิงชายหรือหญิง
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
มันน่าสงสัยฮะผมว่าน่าสงสัยเราไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับมีความพัวพันนะหรอ
ได้เจอตัวเขาไหมได้เจอตัวครูคนนี้ไหมได้สอบถามเขา
อ่า ครูคนนี้ไม่ได้ทำลูกเราคนครูที่ทำลูกเราเป็นครูประจำชั้นค่ะแต่ครูคนที่เป็นต้นฮีโร่อะค่ะเขาทำกับเด็กคนอื่นหลายคนหลายหลายปีอะค่ะใช่
ตรง
ของเราเป็นครูประจำชั้น
เขา ไอ้ครูคนนี้เขาเป็นครูฮีโร่เป็นต้นแบบแห่งโรคจิต โรงเรียนแห่งนี้คือผมตั้งชื่อเลยโรงเรียนจิต อนุบาลจิตเวชนะครับแล้วก็เด็กพวกนี้ใครอยากส่งลูกหลานไปเรียนนะโรงเรียนจิตเวชนี่เรียนได้นะเรียนได้ย่านสมุทรปราการนะครับเบลลิ่งหรือลาตานะครับแล้วก็โรงเรียนแห่งนี้ จะสอนครูรุ่นต่อรุ่นเพื่อให้หยิกเด็กขังเด็กในห้องน้ำทรมานเด็กถนัดนะครับถนัดนะครับเดี๋ยวผมจะไปทรมานลูกหลานคุณนะครับเดี๋ยวจะรู้อ่ะ
ตอนนี้กลุ่มผู้เสียหายรวมแล้ว20 รายทางทนายรับมากี่เคสแล้ว
ประมาณ หลายสิบเคสแล้วตอนนี้ผมอยู่ในกลุ่มด้วยนะครับหลายกลุ่มแล้วผมตอนนี้รอ
ทยอยมาแจ้งความเหรอ
แจ้งความมาแจ้งความแล้วก็
แล้วคนอื่นๆอีกอะถ้าคนอื่นๆอีกเขายัง
มาเข้ามาเลยฮะมาได้เลยมาได้เลยผมรับไม่อั้นฮะไม่เสียตังค์แล้วผมจะดำเนินคดีร้องกระทรวงต่อเพื่อให้โรงเรียนแห่งนี้ปิด
ติดต่อประสานมาทาง
ถาวรเนี่ยถ้าคุณไม่พร้อมสอนเอาคุณลง
เขาเปิดมานานยังเนี่ยปิดเขาจะไปปิดเขาเนี่ย
นานแล้วนอนเพราะอะไรมันต้องปิดฮะเพราะว่าเด็กรุ่นต่อรุ่น ไปหยิกเขาจับขังในห้องน้ำขังห้องน้ำเขาผวาทุกวันนี้เด็กก็เป็นโรคจิตเพราะโรงเรียนคุณเป็นโรงเรียนโรคจิตไงคุณผมว่าถ้าจริงๆแล้วโรงเรียนคุณน่ะไม่ต้องเปิดหรอกนิเทศหรือไม่เปิดอนุบาลหรอกโรงเรียนคุณไปเปิดโรงมหาอันนี้ดีกว่าไปเปิดโรงพยาบาลดีกว่าโรงพยาบาลโรคจิตดีกว่าแล้วให้ครูพวกนี้ไปสอน นะครับไปสอนโรคจิตนะครับจะดีกว่านะครับแล้วเอาลูกคุณด้วยเอาลูกคุณมาเรียนด้วยนะโรงเรียนนี้นะครับเพื่อจะให้รู้ว่า แล้วผมจะเป็นครูให้นะฮะแล้วผมจะทำแบบที่คุณทำกับลูกหลานคนอื่นเขานะครับผมจะเรียนแบบให้ดูพฤติกรรมให้ว่าคุณทำกับเด็กๆแล้วเด็กๆรู้สึกไงเอาลูกหลานมาเรียนกับผมเดี๋ยวผมจะสอนให้ว่าสิ่งที่คุณทำไม่สมควรอย่างยิ่งเอากระจกควรจะเอาใจเขาใส่ใจเรานะครับสงสารผู้ปกครองเขาเขาไม่เคยตีไม่เคยทำร้ายไม่เคยหยิกไม่เคยทำร้ายเลยแต่คุณไปทำร้ายลูกหลานเขาแล้วไปข่มขู่ลูกเขาปัจจุบันนี้ก็ยังข่มขู่อยู่
ตกลง ไม่ยืนยันไม่มีการเจรจาไกล่เกลี่ยกัน
ไม่มีครับไม่มี
ดำเนินคดีถึงที่สุด
ถึงที่สุดครับ
ทั้งครูที่ทำร้ายเด็กและก็ทางโรงเรียนด้วย
โรงเรียนด้วย ผมเรียนโรงเรียนไปเสียบไปเถอะ ผมจะปิดโรงเรียนให้ดูเพราะอะไรไหมฮะเพราะว่าคุณต้องออกมาตั้งคณะทำงานคุณต้องยอมรับความจริงและคุณต้องมาบอกเลยว่าโรงเรียนแห่งนี้ต้องไม่มีการกระทำอย่างนี้อีกแล้ว นะครับ และสักวันหนึ่งคุณจะรู้ว่าสิ่งที่ผมทำอ่ะผมทำเพื่อลูกหลานคุณ นะครับ
ตอนนี้คุณแม่เอาน้องออกมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ของเราเนี่ยอ
อยู่อ่ะ
ออกแล้วเหมือนกัน
อกมาแล้ว
<laughs> ออกหมดครับ
ค่ะ
ไปเรียนอยู่ได้เท่าไหร่ กี่เดือนกี่ปี
ประมาณครึ่งปีเองค่ะปีที่แล้ว
ครึ่งปีมาเจอปัญหาเราก็เลย พาน้องออกเลย ไม่เรียนต่อ
ไม่เรียน
หลังจากนี้เดี๋ยวทนายพาพวกพนักงานสอบสวน
ครับ ครับ
ไปร้องผู้กำกับเอง
รองผู้กำกับแล้วผมก็ ทางโรงเรียนแห่งนี้ก็บอกรู้จักสนิทกับผู้กำกับนะครับเดี๋ยวผมก็ ถามท่านแล้วท่านบอกท่านบอกว่าท่านไม่แน่ใจท่านรู้จักหรือไม่รู้จักนะครับแต่ท่านบอกว่าท่านหัวเราะนะครับแต่ในความหมายตรงนี้ผมว่าผู้กำกับเขาน่าจะดีน่าจะช่วยเหลือเด็กนะครับ ภาวนาอย่าให้เปลี่ยนข้างนะครับภาวนา